อืม พี่ว่าเธอเรียกพี่ว่าบอสดีกว่านะ
นี่มันอะไรคะบอส
นี่มันหมายความว่ายังไงคะพี่ดาว
ลูกค้าโทรมายกเลิกออเดอร์ของเราทั้งหมดเลยครับ
อืม โอ้ย วันนี้นะหนูไปเจอลูกค้าเรื่องมากแบบมากๆเลยอะ ให้หนูล้างห้องน้ำให้ดูแล้วก็ไม่ซื้อสินค้าของหนูอีก
โอ้ยของแกยังน้อย ของพี่นี่สิ บ้านสามชั้น ห้องน้ำสามห้อง ใช้พี่ล้างทุกห้อง แต่ก็ไม่ซื้อ
เอานาเอานา ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะลำบากอะแต่วันหน้าเราต้องสบายแน่ ป่ะเราไปกินข้าวกันเถอะเรามีอีกหลายที่ต้องไปเลยอะ
โอ้ยโอเค
โห ออฟฟิศใหม่สวยจังเลยอะ
อืม สวยจริง แต่เราก็เช่าเขาอยู่ไง
เอาหน้า วันนี้เราเช่าเขาอยู่ วันหน้าอาจจะเป็นของเราก็ได้ สู้ๆทำงานกันเถอะ
สวัสดีค่ะคุณเบิร์ต เป็นยังไงบ้างคะงานที่หนูเคยนำเสนอไป อ๋อได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตรวจสอบก่อนนะคะ ค่ะ
นุ้ย เป็นยังไงบ้าง
ยังปิดดีลไม่ได้เลยอะพี่ เดี๋ยวหนูขอโทรหาลูกค้าอีกคนนึงก่อนนะ
ทุกคน หกโมงแล้วอ่ะกลับบ้านกันเถอะ
พี่กลับก่อนเลยค่ะ พอดียอดยังไม่ถึงเป้าเลยอะพี่ หนูกับนุ้ยก็เลยว่าจะอยู่ต่ออีกสักหน่อยอะค่ะ
อืม งั้นพี่ขอตัวไปดูหนังกับแฟนก่อนนะ
ได้ค่ะ เออ นุ้ย ยังไงฉันรบกวนแกช่วยเช็คสต็อกสินค้าให้หน่อยได้ไหมว่าเหลือเท่าไหร่แล้วอะ
ได้ค่ะ
เอ้า ยังไม่กลับบ้านกันอีกเหรอ
เอ้า สวัสดีค่ะพี่
เอ้าพี่ดาว ดีค่ะ คือพวกหนูอ่ะพยายามทำงานให้ตรงตามเป้า เมื่อคืนก็เลยอยู่ที่นี่ทั้งคืนเลยอ่ะ
จริง
มันได้ตามเป้าแล้ว คุณเบิร์ตอะอนุมัติให้เราเอาสินค้าไปขายที่ห้างแล้วนะ
จริงเหรอคะ
จริงเหรอคะพี่ดาว
จริงสิ
พี่ใจกอดเลย
พี่สัญญานะว่าจะไม่ทิ้งพวกเธอสองคนไปไหน ลูกค้าติดต่อมาเยอะไหม
ก็ก็ได้อยู่ค่ะพี่
อืม
อืม แต่ แต่ก็มีปัญหาอยู่บ้างนะคะ ใช่ค่ะ
อืม
กาแฟครับบอส
ขอบใจจ้าอาร์ต
คุณนุ้ยคุณเฮนรับกาแฟสักแก้วไหมครับ
ไม่เป็นไรจ้าอาตามสบายเลย อืม พี่ดาว เฮนมีข่าวดีจะบอกพี่ด้วยแหละ
อืม พี่ว่าเธอเรียกพี่ว่าบอสดีกว่านะ
ค่ะบอส
แล้วที่เธอบอกว่ามีข่าวดีเนี่ยมันคืออะไรเหรอ
คือว่ากำไรเดือนนี้ของบริษัทของเราค่ะ เราทำกำไรได้ถึงเกือบสิบล้านเลยนะพี่
หรอ แต่ปกติฉันกับอาร์ตก็ทำได้อยู่แล้วนะไม่เห็นน่าดีใจตรงไหนเลย
อืม ค่ะบอส
ฉันต่างหากที่มีข่าวดีจะบอกพวกเธอ
อะไรเหรอคะบอส
อาร์ต
ครับบอส นี่ครับคุณนุ้ยคุณเฮน
นี่มันอะไรคะบอส
นี่มันหมายความว่ายังไงคะพี่ดาว
ใจเย็นๆ พอดีพี่เปิดสาขาใหม่ที่เชียงรายอะอยากได้คนที่ไว้ใจได้ไปดูแล พี่ก็เลยอยากให้เธอสองคนน่ะไปดูแลที่นั่น
เหรอคะ ไม่ใช่เพราะพี่อยากเขี่ยพวกเราสองคนให้พ้นทางหรอกเหรอ พี่เองก็อยากฮุบกิจการของเรา ก็บอกมาเถอะ
ก็แล้วแต่เธอจะคิดนะ มีงานทำดีกว่าตกงานนะ เฮน นี่เธอลืมไปแล้วเหรอ ถ้าเธอไม่ได้พี่ในวันนั้นเนี่ย เธอก็ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้หรอก
นี่พี่ดาว พี่ลองคิดดีๆนะ ใครกันแน่ที่ช่วยเหลือพี่มาตลอดอะถ้าไม่ใช่พวกเราสองคนอะ
ใช่ คนอย่างพวกเราสองคนน่ะ ก็มีศักดิ์ศรีพอนะพี่ และเราสองคนก็จะไม่ยอมให้กับคนที่ไม่มีสัจจะหรอกนะ ไปนุ้ย
ดีงั้นอย่ามาง้อละกัน ไม่ได้นะคะคุณกิต ดาวสั่งออเดอร์ไปแล้ว อย่างนี้ดาวก็เสียหายสิคะ ไม่ได้ค่ะคุณกิต ยังไงคุณกิตก็ต้องรับผิดชอบ ฮัลโหล ฮัลโหล
บอสครับ บอส
อะไรอาร์ต
แย่แล้วครับบอส ลูกค้าโทรมายกเลิกออเดอร์ของเราทั้งหมดเลยครับ
ฮะ เอานาเอานา ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะลำบากอะแต่วันหน้าเราต้องสบายแน่ พี่สัญญานะว่าจะไม่ทิ้งพวกเธอสองคนไปไหน
ขอบคุณมากนะคะคุณฟ้าที่สั่งออเดอร์จากทางเรา ค่ะ ได้ค่ะ เราจะดูแลอย่างดีเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้ยังไงเนี่ย ถ้าจะสั่งของอีกติดต่อหนูโดยตรงได้เลยนะคะ ตอนเนี้ยพวกเรามาเปิดบริษัทกันเองแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เห็นวันนี้ออเดอร์เราเข้าไม่หยุดเลยเนาะ
จริง ตั้งแต่เปิดบริษัทกันเองเนี่ย รู้สึกว่าเรารุ่งกันมากเลยเนี่ย ไปสู้ๆ
พี่ดาวโทรมา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่ดาว
เฮน พี่ขอโทษนะ
มันสายไปแล้วอะพี่
กลับมาได้ไหม พี่ยกหุ้นให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
หุ้นบริษัทเหรอ พวกเราไม่ต้องการหรอกพี่ ตอนนี้บริษัทของเราอะตั้งตัวได้แล้ว ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่
มีอะไรหรือเปล่าพี่เฮน
ไม่มีอะไรหรอกนุ้ย ทำงานเถอะ
พี่เฮน เย็นแล้วอะวันนี้เราไปฉลองยอดขายไปกินแซลมอนกันไหม
ได้ดิ งั้นพรุ่งนี้เรากินชาบูด้วยไหม
ได้
สองวันเลยเนาะ